มาชมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็เห็นในส่วนของราคาทองคำเนี่ยยังคงร่วงลงต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยลงมาแถวระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ ในช่วงเช้านี้ก็เห็นการปรับตัวร่วงหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ก็ลงไปในระดับต่ำสุดในรอบกว่า ห้า สัปดาห์นะคะ หลังจากที่ ล่าสุดเนี่ยในส่วนของความกังวลครั้งใหม่เกี่ยวกับการปรับลด คิว อี จากเฟดที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเข้ามาเป็นแรงกดดัน ต่อทิศทางของราคาทองคำอีกครั้ง ล่าสุดเนี่ยในส่วนของนายเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ได้ให้ความเห็นในลักษณะที่เปิดช่องถึงโอกาสที่จะเห็นการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในเดือนหน้าโดยระบุว่าถ้าหากเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยเข้ามาสนับสนุน ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยดูเหมือนว่าจะต้องกลับมา จับตาในส่วนของประเด็นดังกล่าวกันอีกครั้งหลังจากที่ ในส่วนของการประชุมรอบล่าสุดเนี่ยยังเห็นเฟดคงมาตรการ คิว อี ต่อ และนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ การกล่าวสุนทรพจน์ของนายวิลเลียมดักลีย์ประธานเฟดสาขานิวยอร์กในคืนนี้ซึ่ง เป็นสมาชิกถาวรในคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดก็ดูเหมือนน่าจะมีน้ำหนักต่อทิศทางของราคาทองคำได้ค่อนข้างมากเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาในส่วนของความเห็นของ ประธานเฟดสาขานิวยอร์กในคืนนี้ว่าจะส่งผลให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยร่วงลงไปต่อหรือเปล่าแต่ถ้าดูในส่วนของปัจจัยหนุนในช่วงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามา ประกอบกับในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยเห็นการดีดตัวกลับขึ้นมาเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญจากระดับต่ำสุดในรอบเจ็ดเดือนก็อาจจะกลับมาเป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำได้มากขึ้นถ้า ดูแล้วเนี่ยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐเองในสัปดาห์นี้เนี่ยออกมาค่อนข้างสดใสก็คงยังต้องติดตามตัวเลขในส่วนของ จี ดี พี ตัวเลขเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแล้วก็ความเชื่อมั่นผู้บริโภค ในสัปดาห์นี้ดูว่าจะหนุนในภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะผลักดันให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ดีดตัวกลับขึ้นได้ต่อเนื่องหรือเปล่า แต่ในช่วงสั้นเนี่ยมองว่าทิศทางของราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงต่อทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ และส่งผลให้ในส่วนของตัว จี เอฟ วี สิบสาม เนี่ยมีแนวโน้มวันนี้จะเปิดลงไปก่อนแถวระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็มีโอกาสจะไหลลงต่อไปทดสอบระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท ขณะที่ค่าเงินบาทเองเนี่ยก็ยังอิงในทางแข็งค่าแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของราคา Gold Future ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้เปิดสถานะ short จี เอฟ วี สิบสาม เพื่อไปรอทำกำไรบริเวณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท และวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เองวันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนในกรอบ หนึ่งพันสิบ ถึง หนึ่งพันยี่สิบ จุด ทั้งนี้ในส่วนของตัวเลข ภาคการผลิตของจีนที่รายงานออกมาในช่วงเช้าปรับตัวเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ด สู่ระดับ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง ในเดือนกันยายน ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับ ห้าสิบจุดหนึ่ง ในเดือนก่อนหน้าก็ดูเหมือนว่าน่าจะหนุนบรรยากาศการลงทุนของตลาดภูมิภาค แล้วก็ในส่วนของตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเราอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนของปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็มองในเรื่องของกระแสเงินทุนไหลเข้าเองอาจจะยัง ช่วยหนุนการปรับขึ้น แต่ว่าความผันผวนระหว่างทางก็น่าจะมีมากขึ้นเช่นเดียวกัน หลังจากที่ ประเด็นในเรื่องของ คิว อี เนี่ยอาจจะกลับมาเป็นแรงกดดันประกอบกับ ในส่วนของประเด็นเกี่ยวกับเพดานหนี้ของสหรัฐที่ ในช่วง ต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเริ่มมีการหารือเกี่ยวกับ งบประมาณของ สหรัฐเอง ซึ่งอาจจะส่งผลกับ ความกังวลในเรื่องของเพดานหนี้ของสหรัฐให้กลับมาเป็นแรงกดดันได้อีกครั้ง ฉะนั้นเนี่ยจึงมองว่าอาจจะทำให้ เห็นแรงขายทำกำไรออกมาบ้างในระหว่างวันสำหรับในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม แม้ว่าจะมีทิศทางที่ยัง อยู่ในแนวโน้มของการปรับตัวขึ้นต่อ ฉะนั้นจึงแนะนำว่าสถานะรอง เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม อาจจะหาจังหวะทำกำไรไปบริเวณ หนึ่งพันยี่สิบ จุด ส่วนสถานะใหม่ก็ให้รอจังหวะที่ย่อตัวลงมาแถว หนึ่งพันสิบ จุด เพื่อเปิดสถานะรองเพิ่ม โดยตัดขาดทุนทั้งหมดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ด จุด ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยวันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนระหว่างวันค่อนข้างสูงเหมือนกัน ยังคงต้อง เอ่อติดตามในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่มองว่าผลกระทบจากตัวเลขในภาคการผลิตจากจีนแล้วก็ยุโรปเนี่ยน่าจะ ส่งผลให้ทิศทางการเคลื่อนไหวที่ น่าจะผันผวนอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบ เหรียญ โดยถ้าตัวเลขออกมาค่อนข้างสดใสเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ เห็นการดีดตัวขึ้นไปได้บ้าง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของ factor ที่เคยหนุนในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณการผลิตน้ำมันของลิเบีย แล้วก็ในเรื่องของซีเรียเนี่ยก็ ดูมีน้ำหนักน้อยลงไปทุกขณะ ดังนั้นเนี่ยทิศทางหลักเนี่ยยังอยู่ในกรอบทางลงอยู่ ฉะนั้นจึงแนะนำให้ถือสถานะ short บี อาร์ วี หนึ่งสาม ได้ต่อ โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้ก็มีอาจจะมีจังหวะที่ฟื้นตัวขึ้นได้บ้างในช่วงสั้นๆ แต่ว่าในเรื่องของเงินลงทุนที่ไหลเข้ามาในตลาดบ้านเรา โดยเฉพาะในส่วนของตลาดตราสารหนี้เนี่ยน่าจะยัง เป็นปัจจัย ที่หนุนการแข็งค่าของค่าเงินบาทอยู่ โดยเมื่อวันศุกร์นักลงทุนต่างชาติยังซื้อสุทธิใน ตลาดตราสารหนี้อีกกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แล้วก็ถ้าดูในส่วนของความไม่แน่นอนในเรื่องของกรอบเวลาในการดำเนินมาตรการ คิว อี จากเฟดเองเนี่ยก็ยังส่งผลให้ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ยังดูมีความไม่แน่นอนในเรื่องของการฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดในรอบเจ็ดเดือนเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงิน ฉะนั้นสถานะใหม่วันนี้ ก็ยังให้ชะลอไปก่อน แล้วก็ถือสถานะลอง ยู เอส ดี ยู หนึ่งสาม ต่อโดยตัดขาดทุนหากหลุดระดับ สามสิบจุดเก้าสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์